หมดแล้วกลับบ้านได้แล้ว
อยู่เกษตรเนี่ยต้องกินข้าวเยอะ
ไม่มีอะไรแล้ว
น้ำหนักขึ้นก็เพราะว่าต้องอยู่เกษตรกินข้าวดีแล้ว
เพราะว่าลงพื้นที่ไง
เออใช่
อันนี้เปิดตัวรัฐมนตรีกระทรวงไหนบ้างคะท่านนายก
ดันไมค์พี่เข้าไป
อันนี้จะแนะนำ
ดันไมค์พี่เข้าไป
นอกแนวเสนอ
ท่านเอารายชื่อมา
รายชื่อของสสในมือ รายชื่อ
รายชื่อ
ครม
คนเดิมใช่ไหมคะ
ถามนายก
รายชื่อนี่ เป็นระบุตัวเลยไหมคะหรือว่าส่งมาเกินนิดนึงให้พิจารณากัน
ไม่ส่ง
รอบนี้พี่นัทจะนั่งเองหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ
รอบนี้พี่นัทนั่งเองไหม
เนี่ยพอตอบคำก็ถามคำที่สอง
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ก็ยังเป็นกระทรวงแบบที่เราถนัด
ก็บอกไม่มีปัญหาก็ถาม
พอเริ่มถามแล้วเหงื่อออกแล้ว
แบบพอข่าวออกไปคนโอ้ แบบพี่นัทอยากนั่งกลาโหมเลย
อยากเนี่ยมีใครอยาก
อยากไหม
ถามมันมีใครอยาก
ตอนนี้
อยากจะเป็นนายกนายกน้อย สบายดิ
นายกอบจดีกว่า
เป็นนายกอบจพะเยาเลย ตอนเกี่ยมตัว
ผม11อำเภอ แต่มัน ไกล 300หัวท้ายเนี่ย300 โล สีเทพไปสุดน้ำหนาว ติด7 จังหวัด
7 จังหวัด
ผู้แทน4 คน
เคยถึง7ด้วยนะ
เมื่อกี้ สัมภาษณ์แล้ว
เมื่อไหร่พรรคกล้าธรรมจะมีนักข่าวเยอะๆอย่างนี้บ้างเนี่ย
Coming soon coming soon
เอาใช่ใช่
ตอนนี้มอเตอร์เวย์
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เปิดวันศุกร์บ่าย 3จนถึงวันจันทร์ จนถึงวันจันทร์9 โมง แล้วเปิด ก็เดี๋ยว ปีใหม่ แต่จากตรง
นี่เรา
บางบัวทองที่เมืองเดียว
จากบางบัวทองมันไปเข้าในตัวเมืองเลย
เข้าตัวเมืองเลย ลงผ่านศาลากลาง6 กิโล วิ่งประมาณ50 นาที
สมัย ก่อนซื้อที่ไว้ริมน้ำแคว
นี่กินอะไรกันบ้างเนี่ย
ผมบ้าน
ที่มีอยู่
ฮะ
อยู่ตรงไหนหนองบัว
ตำบลอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เค้กส้มเหลือป่ะ
ตำบลลาดหญ้า
ลาดหญ้า
ฮะ
ลาดหญ้า
ช่วยเหมาหน่อย
แถวนั้นสวย มีบ้านวรลักษณ์บ้านข้าราชการผู้ใหญ่
อร่อย ท่านนายกเค้กส้มอร่อย
เดินไป
เราก็เรื่องหนองบัวตรงนั้นสวย
<laughs> เนี่ยมีเอคงเอแคลร์ด้วยก็
น้ำใส แควใหญ่ไม่ได้
วันนี้หมดแล้วครับ
นี่ปลอดภัยนะเนี่ย
เรียบร้อยทุกอย่างเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่
นี่คน
เดี๋ยวได้อยู่สำนักไหนเนี่ยโน้ต
เรา
ฮะ อยู่ช่องสาม
ดูเสื้อก่อน ดูเสื้อก่อน
บุรีรัมย์
เดี๋ยวทำเนียบน่าจะมีเสื้อบุรีรัมย์อยู่
วันนี้มีใคร มาบ้าง
ที่เดิมบางอย่าง
เอกโด
ไม่ใช่ดิเอง
เรื่องที่ดิน ที่ตอนนั้นที่ไปแล้ว
รอด
ไปเรียบร้อย
ของเม็ด
เรียบร้อยตรงนี้ มันสร้างประมาณ ไกล นั่นไง ผมคิดว่า สามสอบพอดี แต่เขาพูดแค่
ที่ดินสปก
เฮ้ยทำไมไม่เห็นไม่มี
ฝนตกหนักมาก
ฝนตกเยอะมาก รถติดเลย
ฝนตกเหรอ เราก็อยู่แถวนี้
ได้อยู่ลำปางอยู่
ฮะ
ได้อยู่ลำปางอยู่
ที่เหรอ
ครับไป ทำที่ท่าเรือ อยู่ไม่ได้นายกเลย ที่ทำบุญ
ฝากทำไม่ได้ วัดไหนวัดที่เป็นเจดีย์นะ
ไม่ครับวัดนี้เป็นวัดที่ พระรูปนี้บวชเป็นตั้งแต่ อ่านภาษาบาลีได้หมดภาษาเขมรภาษาพม่าได้
ตั้งแต่เด็กหรือว่า
ตั้งแต่
เหรอ
เหงาไอ้ งาม
อำเภอ
ท่านนายกวันนี้เคลียร์คุยกันจบแล้วใช่ไหม
จบนาน แล้วก็รอขั้นตอน พอรอขั้นตอนเสร็จ ทุกอย่างเรียบร้อยก็ จะได้ทำงาน
ตอนนี้ดูโซเชียลชอบคนละครึ่งชอบเลย กระแสฟีดดี
ฟังประชาชน
ไม่ทานเค้กส้ม
ฮะ
ไม่ทานเค้กส้มในโต๊ะ
ทานไปแล้วเดี๋ยวเอามาให้พี่นัททาน
ว่าเจ้าภาพขอรอเค้กส้ม ได้จ้ะพี่
ไปซื้อไปเอาเองที่
นะ แปล
ไม่อยากไปไหนเครียดเลยเครียด
ไม่ได้ที่อะไร
นอนน้อยนอนน้อย
เมื่อคืนกลับไป เราแยกตีสองสองผู้หญิง ตีสาม
แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาแยกกันตรงนั้น ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
เขาไม่อยากให้คน อยู่เรื่อง
ไม่ได้ดู
มี
ก็รอเค้กส้มไง
นะ
รอเค้กส้ม
พวกผมทานหมดแล้วเหลือผู้กอง
รอพี่นัททานเค้กส้มอยู่
ผมทานไปแล้วนะ
อันนี้
ไม่มี
มีระยะ
ไม่มี
ต้องใช้คำว่าลวงมาทานเค้กส้มบอก ลวงมาทานเค้กส้ม
สมัยก่อนไม่มีเค้กส้ม
อ๋อ
ขอเมื่อวาน เราบ่น เราก็แซวทำไมไม่มีเค้กส้มก็เลยซื้อเค้กส้มมาฝาก
อันนี้ก็ไม่มีระยะเลย
ไม่มี
แซวกันตลกเลยนะมันก็เลยตลกไปเลยนี่
พอดีวันนั้นท่านนายกเขามาแล้วก็มีสื่อถามว่าไม่มีเค้กส้มหรอ แต่จริงๆมีอยู่แล้วที่ร้าน
เดี๋ยวพูดที่เดี๋ยว โทรกลับแป๊บเดียว
แล้ววันนี้เย็นไปไหน
เย็นวันนี้ผมมีเพื่อนเนี่ยติดตัว 5 ทุ่ม อันนี้ไม่ชวน กินหน่อยกินหน่อยผมกินไปแล้ว อ้าวจะได้เคลียร์
ขายของน่าดูเลย
ขายของ
อร่อยเนาะ
อร่อยผมบอกแล้วไงอร่อยใช่ไหม
พักเย็นแล้วเราหลังผมนะ
ใช่
แล้วบ้านมันก็เช้า
อร่อย
พี่นัทสู้ช็อกมิ้นท์ได้ไหมครับ สู้ช็อกมิ้นท์ได้ไหมครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้
จะถามทำไม
ตอนนั้นผมไม่ได้กินมั้ง
มันพี่ไป
ผมไป
พูดสันติ
อร่อยจริง อันนี้ทำเองเหรอ
ไม่ ต้องต้ม
อ๋อเขากินอย่างนี้
เมื่อกี้ผมฟาดไปหมดเลย
นี่น้องอยู่ที่นี่100 คนได้ไหม มากกว่าเหรอ
มากกว่า
มีทั้งต่างประเทศด้วย
นี่เขาเลี้ยงอะไร
พรุ่งนี้น่าจะประมาณ300
วันนี้300
แคบแล้วเนี่ยพัก
เฮ้ย มาได้ไง พอเราออกจากสาธารณสุขทิ้งเราเลย นะ นะดูสง่าราศีขึ้นเยอะเลย นะ อยู่แล้ว
ก็จำกระทรวงสาธารณสุขเหรอ ไม่เห็นมีกระทรวงเกษตรมาเลย
รถติด
รถติด
ใช่
เกษตรน่าจะสายเศรษฐกิจ เกษตรน่าจะสายเศรษฐกิจ
อ๋อเหรอ
อันนี้มีแต่การเมืองกับอาชญากรรม
อาชญากรรม
ใช่ใช่ใช่ จริงๆผมนักข่าวอาชญากรรมมาตามเลย
ไปไหนพูด
นี่
ตามท่านนายก
กลับบ้านถึงกี่โมง
บางทีหมายกลางคืนไง
นายกคงไม่พาจับบ่อนจับอะไรแล้วมั้ง
เหรอนี่ก็เสร็จแล้ว ขอรอท่านนายกกลับได้ เราก็ต้องรอถึง5 ทุ่ม อ๋อ
เมื่อไหร่ ก็ใช่ ไม่เมื่อวานมาอ๋อเมื่อวานเราอยู่กันองค์ประชุมสภาใช่
กินข้าวอยู่ไม่ที่สารกลางศูนย์ราชการ
เอ๊ะพี่ก็มาไม่เหรอ
เนี่ยที่
อ่า ผมมาแป๊บเดียวแล้วผมก็กลับเพราะพวกนั้นไปรอที่บ้านรอไปกินข้าวที่บ้าน
ก็เป็น
ยาก
แล้วพูดถึงตรง
ถึงไม่เจริญไง
ใช่เนี่ยถ้าเป็นโรงแรมหรูเมื่อไหร่นะโอ้โห ที่ได้บุญเยอะ
เป็นวาสนา
เอาท่าน
ครับเพราะว่ามัน
เข้าไปเนี่ยวางเมื่อคืนเนี่ย
คืออำเภอเมืองมันอยู่ตรงกลางด้วยพี่
ท่านเข้าไปเมื่อคืนไหมท่านนายก
จากน้ำหนาวมาก็2 ชั่วโมง
ใช่ไหมฮะ
ศรีเทพไปก็2 ชั่วโมง
วันนี้ก็ไปอีก2 วันเลย
อะไรเงี้ยเขาก็ต้อง ถ้าอยู่ลมสักต้องไปที่
เพราะเมื่อเช้าคุยกับพี่ดำเลย
พี่ดำน่ารัก
มีที่เขาใหญ่ 2,000 กว่าไร่ อะไร โอ้สักอะไร
อะไรไหมนักข่าว
มันไม่ได้ประโยชน์
กินร้านมนดีกว่า
ก็เลยบอกเอ้ยเรามาทำ
นะ พอดีวันนี้มีแขกอยู่
ต่าง
มีนัดมา
แล้วมัน
มหาไทยมาช่วย3 หรือ 2 คน
นะ
3 คนหรือ 2 คน
เอ้ยทำอะไรก็ต้อง
เห็นพวกพลังประชารัฐบ่นใหญ่เมื่อกี้คุย
เขาร้องเรียน
ลุงป้อมไม่เซ็นนะ
เขาก็จะให้เลยพี่ให้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวค้างไว้อย่างนี้ แต่จริงๆต้องไปขอ
จน
ควรจะพอตั้งนานแล้วไอ้โชค
เออ
ผู้กองนั่งเกรงอยู่เนี่ย
ไม่กล้ากินเลยอ่ะกลัวโดนจับภาพ
พี่ดูผีข้างหลังพี่ดิ
เดี๋ยวเราจะมูฟกันแล้วค่ะทุกคน
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเราให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะครับ เป็นการมาพูดคุยกันนะครับของทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับประธานที่ปรึกษา พรรคกล้าธรรมนะครับกับตัวของนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยในฐานะ ว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมครับก็มีการพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ กันตามปกติเลยนะครับแต่ว่าประเด็นที่สื่อมวลชนเนี่ยเอารอติดตามคือเรื่องของ เก้าอี้นะครับที่ทางพรรคกล้าธรรมจะได้นะครับจำนวน7เก้าอี้ด้วยกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็เก้าอี้ที่หลายคนเองก็จับตาคือเก้าอี้กระทรวงกลาโหมนะครับที่หลายคนเองก็มองว่าตัวของ พรรค กล้าธรรมเนี่ยอาจจะต้องมีการ ชิงกับตัวของ พรรคพลังประชารัฐหรือไม่นะครับตัวของ คุณอนุทินเองก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะครับว่าเรื่องนี้กำลังคัดสรรหรือสรรหากันอยู่นะครับซึ่งต้องมีผู้ที่มีวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลหรือการทำงานร่วมกับกองทัพและเกี่ยวข้องกับความมั่นคงได้นั่นเองนะครับซึ่งก็ตามประเพณีของที่พรรคภูมิใจไทยในช่วงนี้นะครับก็คือการทำเค้กส้มเมื่อสักครู่เนี่ยก่อนหน้านี้มีการให้กับตัวของคนนอกที่เป็น ว่าที่รัฐมนตรีนะครับ ที่เป็นรัฐมนตรีคนนอกป้ายแดงเนี่ย3คนนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงพลังงานนะครับได้กินเค้กส้ม ก่อนที่ตัวของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะมาด้วยแล้วก็รับประทานเค้กส้มนะครับ ข้างๆเป็นตัวของคุณศักดาวิเชียรศิลป์นะครับสสกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็มานั่งร่วมวงกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องรอติดตามนะครับทิศทางการเมืองไทยหลังจากนี้นะครับว่าการแบ่งเก้าอี้จะเป็นอย่างไรและหลังจากที่มีการดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกันอย่างเป็นทางการเนี่ยจะมีการ ผลักดันในเรื่องนโยบายใดบ้างและใครจะได้เก้าอี้ไหนบ้างต้องมาติดตามรับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เขามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณชมที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ